อสมหมู่เก้าบ่าวยาพาม่วน สวัสดีครับ สโลแกน อสมหมู่เจ็ด เด็ดเดี่ยว เชี่ยวชาญ กล้าหาญ นานมาแล้ว กล้าหาญนานมาแล้ว แสดงว่าตอนเป็นสาวเป็นบ่าว ดื้อเด้นี่ มึนเด้นี่ นานมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ล่ะ อยากเห็น อสมหมู่เจ็ด สิเป็นคือเก่าบ่ กล้าบ่ นานมาแล้วพะนะ